เมืองน้ำท่วมทางค่ะพี่น้อง น้ำท่วมถนน น้ำเขื่อนดันขึ้นมา
หัวเขาเจ้าบ่
ทั้งรถเขาเจ้าพาไป อยู่บริเวณ อันบ้านหนองบัวตำบลบึงนาเรียงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์น้ำท่วมถนนค่ะ นี่
ท่วมหมดแล้ว
น้ำท่วมเขาหมดเลย
แต่ของข่อยอยู่สูงกว่าท่วมเนาะ
เจ้าเจ้ามีเรือบริการพร้อมค่ะพี่น้อง ถ้ามอไซค์เอามอไซค์ขึ้นเรือ คันละยี่สิบบาท
ทุกคนได้ก็สั่งทุกคนได้ทุกก็ไปบ่ได้ทุกคนบ่ได้ก็ไปได้ เหยียบอย่างเดียว ห้ามคนแน่นะ
นี่
อีโมแม่ก็อีสวน อันนี้ ญาติ ไหนไม่ญาติ
บัดนี้อันนี้ก็ห้องรถเก๋งนะห้องรถเก๋งไปด่าน้ำมันก็ทำกะละมังตัวบัด
<laughs> ไปใส่ ก็ก็หลุดจักค่ะพี่น้อง อันตรายค่ะพี่น้องต้องค่อยๆไปค่ะ